ก็สวัสดีพวกเธอทุกคนนะ วันนี้ก็อยู่กันในเกม Identity V หลังจากที่คลิปที่แล้วสุ่มได้ประดับของฝันร้าย คลิปนี้ก็จะเป็นคลิปเล่นฝันร้ายนั่นแหละอย่างที่บอก เป็นคนที่ไม่ค่อยเล่น Hunter สี่หนึ่งเท่าไหร่นะ คือการเล่น Hunter สี่หนึ่งเนี่ย มันเป็นอะไรที่ยาก เก็บหนึ่งได้ดีใจละ เก็บเสมอได้คือปาดน้ำตาเลย เก็บสามเก็บสี่เอาไว้เป็นเรื่องของอนาคต แล้วฝันร้ายอ่ะมันเป็นตัวที่เล่นแปดสองสนุกนะ แต่เล่นสี่หนึ่งอ่ะ ฉันไม่รู้ว่า ฉันจะพาเขาชนะได้ไหม อย่าพูดชนะเลย เก็บหนึ่งให้ได้ก่อน เกมการล่าได้เริ่มขึ้นแล้ว มาดูกันว่าจะมีคนหนีรอดจากเล็บเจลของเราอะไปได้กี่คน มันไม่เห็นประดับเลยนะ ผ้าคลุมมันบังหมด น่า เจนสัมผัสได้ หูขึ้น โรงพยาบาลแน่นอน ต้องมี นั่นไง เจอใครไม่เจอ เจอตัวไล่ยาก ประดับมันเข้ากับ skin เหมือนกันนะ เป็นแสงสีส้มเหมือนไฟนรกร้อนแรงหนังไฟเยอร์ แต่เขาลงไปข้างล่างทำไมขึ้นมาก่อน ต้องตามเก็บ อย่าปล่อยให้เขาหนีรอด โดนไฟหมายหัวอย่างเงี้ย หนีจากเล็บเจลไม่พ้นพูดเลย น้องปาดน้ำตา เดินติด เขาทิ้งห่างไปไหนแล้วเนี่ย ไม้ข้างหน้า ไม้ข้างหน้ามันอันตราย นี่ มีอยู่จริงๆ แพท เธอจะทำแบบนี้ไม่ได้ มันขึ้นแจ้งเตือนตอนนั้น ฉันเห็น เธอคิดจะทำลายเล็บเจลของฉัน ไม่รอดแน่แพท เก็บแพทก่อน แล้วอะไรมันจะง่าย อย่าปล่อยให้แพทรอด วิ่งไปเลย คือถ้าเราปล่อยแพทไว้นะ สาบของแพทเนี่ย มันจะตามบ้งเราตลอด พาแพทไปนั่งเก้าอี้ไกลๆเลย อย่าให้ใครมาช่วย โทษฐานล้มล้างบัลลังก์เล็บเจล มีโทษประหารชีวิต เก้าอี้ตัวนี้เหมาะกับเธอแพท นั่งไปเลย ใครที่มาช่วยแพทนะ ต้องต้องโทษไม่ต่างจากแพท เครื่องนั้นมันสั่นแรงเหลือเกิน สัมผัสได้ อีกไม่นาน มันใกล้จะเสร็จ หูก็เคลื่อน เล่น Hunter มันเหนื่อย เจอละ น้ำหอม น้ำหอมเขาจะมาช่วยแพท ย้อนอีก ก็ถือว่าดีนะ เราจะได้เก็บ skill ให้เต็ม น้ำหอมเขาจะมาช่วยแพท นี่คือผู้สมรู้ร่วมคิด เราต้องกำจัด เขาจะย้อนอีกไหม ไม่ย้อนเหรอ นี่ชีวิตแพทสำคัญขนาดนั้นได้เหรอ กำจัดน้ำหอมก่อน ไม่ใช่อะไรนะ ใจก็อยากกำจัดแพทแต่เกรงใจสามโบ้งของแพท เอาน้ำหอมไปวางก่อนตัวไหนกำจัดง่ายกำจัดก่อน เธอหนีฉันไม่พ้นหรอกแพทฉันรู้ว่าเธอวิ่งไปไหน แถวนี้แหละ เอ๊ะ มีคนอยู่ตรงนั้นด้วยเหรอส่งไปมั่วๆนะเนี่ย ไม่คิดว่ามันจะมีคน ไม่คิดเลยหูขึ้นแพทเธอเอา เธอไม่ใช่แพทเหรอแพทไปไหน ถ้าเราเก็บแพทได้เราจะได้หลักประกันชีวิตของเกมนี้แล้วหนึ่งคน ไปดักหน้าปากซอยเลยเธอ จะไม่ปล่อยให้ผู้สมรู้ร่วมคิดดีรอดเหมือนตัวต้นเรื่องเป็นอันขาดเรามีประสบการณ์แล้ว ตอนนี้น้ำหอมเลยเฟด อย่าให้เขารอด กำจัดผู้สมรู้ร่วมคิดหมายเลขหนึ่งก่อน จะหนีไปไหนเอ้า ติดอีก น้ำหอมขวดสุดท้ายแล้วใช่ไหม ขวดสุดท้ายแล้วใช่ไหม เดินตามไปเลย รอจังหวะ จังหวะนี้เลย ผู้ร่วมคิดหมายเลขหนึ่งได้โดนกำจัดเป็นที่เรียบร้อย ที่เหลือก็แค่ตามหาตัวต้นเรื่อง ตัวต้นเรื่องเท่านั้น ตามหาแค่ตัวต้นเรื่องที่ไม่รู้ว่าตอนนี้ ไปอยู่ไหน หายไปไหนแล้ว ก็ไม่รู้ เอ๊ะ ใช่ใช่ไหม อะ ไม่อยากเจอเลย ฉันต้องการตัวต้นเรื่อง คือ ตัวนี้มันไล่ยาก น้องไม่อยากแขนหัก หนักกว่าแพทอีก แพท เธอออกมาเธอ เราเครื่องนี้เสียงดังมาก เจนไม่ต้องสัมผัสได้เจนได้ยินเจนรู้เลย นี่เราต้องทำใจไล่ตัวนี้จริงๆเหรอ ขอหาแพทก่อนได้ไหม เขาไปแอบฮิวกันตรงไหน ตรงนี้ไม่มี หูไม่ขึ้น ขอทำใจแป๊บหนึ่ง มันไม่ใช่คุยเธอมันคือไม้หน้าสาม ไม้หน้าสามกำลังรอหวดเราอยู่ เจอแล้วตัวต้นเรื่อง นั่นไงไม้หน้าสามบอกแล้วว่ามันไม่ค่อยอยากไล่เลย ฝากแผลไปก่อน โทษฐานที่เธอเอาไม้หน้าสามหวดเล็บเจล นี่แหละ คือตัวที่เราต้องตาม โอ้โหสามบง ฉันไม่ปล่อยให้เธอรอดหรอกแพท ฉันจะพาเธอไปนั่งบัลลังก์ไม่ต่างทองนะ รอจังหวะ เราพุ่งได้สองทีแล้วนะ อุ้ยขอบคุณแพท เมื่อกี้เนี้ย เขาสาบมาพอดี เราไม่ต้องเช็ดเลือด มาเลย ไปนั่งบัลลังก์ กับคฤหาสน์ โทษฐานที่เป็นตัวต้นเรื่องทำลายเล็บเจล กับคฤหาสน์ไปเลย และตัวที่เราต้องกำจัดอีกหนึ่งตัว ไม้หน้าสาม เป็นนักวัตถุโบราณอะไรถือไม้หน้าสามใครเขาสอน ใช่ไหมไม้หน้าสามเอาไม่ใช่ไม้หน้าสาม เป็นคนขุดสุสานโอ้โหเครื่องนี้ ทันไหมเนี่ย เกือบ อีกนิดเดียว คือถ้า ตีเขาไม่ทันเมื่อกี้เนี่ย เขาจุดได้เลยนะแต่ว่าเราก็จะตาแดงพอดี เหลือไม้หน้าสาม หนึ่งคน บิงพร้อม มาแล้วเธอ ควงไม้หน้าสามมาด้วย เธอเห็นปะมันเป็นตัวที่ไล่ยาก รอแขนหายหักก่อน หลบเหลี่ยมกำแพงเธอมันร้าย แต่ฉันมีบิงจังหวะนี้เลย ไปเป็นอาหารให้กับรากมะม่วงซะโทษฐานที่เอาไม้หน้าสามไล่หวด ก็จบไปแล้วนะเธอสำหรับการเล่น Identity ไฟว์ ก็หวังว่าพวกเธอเนี่ยจะชอบกันนะคลิปนี้ไปละบ๊ายบาย